คุณกำลังโดนหลอกหรือเปล่า โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ในยุคนี้สมัยนี้ ปัจจุบันไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ว่า ไม่ได้นำตัวเองเข้าไปสู่ในโลกโซเชียล ในโลกโซเชียลนี้จะมีผู้คนมากมายหลากหลาย ทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จัก แต่วันดีคืนดีดันมีคนแปลกหน้าเข้ามาทักทายเรา จงใช้สติในการสนทนา ใช้สติในการเจรจา เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ ถ้าเกิดเขามาในลักษณะนี้ให้คุณตั้งรับให้ดีว่าเราจะทำอย่างไรต่อไป อย่างแรกเลย เขาจะบอกว่าเขาชอบคุณจังเลย มีความสุขมากที่ได้คุยและได้มีโอกาสรู้จักกับคุณ สิ่งนี้ครับมันจะเริ่มเป็นการเปิดตัวเขากับเปิดตัวคุณให้มีการสนทนากัน แต่การสนทนานี้จะเป็นการสนทนาเพียงแค่ภาษาเขียนเท่านั้นเอง เพราะภาษาเขียนสามารถจินตนาการฟุ้งซ่านไปได้อย่างมากมาย คุณไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงเขาแน่ เขาจะทำให้คุณเองรู้สึกดีและออดอ้อนคุณในสิ่งที่คุณต้องการ อันดับที่สอง เขาจะชื่นชมในโปรไฟล์ของคุณ และในสตอรี่ที่คุณใส่ลงไปในโลกโซเชียลนั่นแหละ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณปรารถนา คุณพยายามรังสรรค์สิ่งที่ความเป็นสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความภาคภูมิใจของคุณใส่ไปในสตอรี่ในโลกโซเชียล และคุณต้องการใครก็ได้ที่เขามาชื่นชมคุณ เมื่อเขาเข้ามาชื่นชมคุณ คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของเขา คุณกำลังหัวใจพองโตว่านี่แหละ คือคนที่เขาอาจจะมีใจให้กับคุณจริงๆ แต่ที่ไหนได้ คุณกำลังตกเป็นเหยื่อของเขานั่นเอง อันดับที่สาม ฉันรักคุณนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่จะไม่เคยเจอกัน ไม่เคยพูดคุยกัน และจะมาบอกรักชอบ และอยากจะอยู่กับคุณด้วย มันเป็นไปได้ยาก ขอให้คุณใช้สติในการกลั่นกรองอย่างถี่ถ้วนให้ดีว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า และอันดับสุดท้าย เขาจะทำให้คุณเห็นว่าคุณคือคนสำคัญของเขา คุณคือฮีโร่ของเขา คุณคือผู้ที่เขามาโอบอุ้มและสนับสนุนทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือคนพิเศษของใครคนใดคนหนึ่ง และหลังจากนั้นเมื่อเขารู้ว่าคุณคือคนที่จะเข้าสู่เป็นเหยื่อเขาแล้ว เขาจะขอนู่นนี่นั่นจากคุณ จนกระทั่งหลายๆคนหมดหลักแสนหลักล้านเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของเขา ขอให้คุณตั้งสติและปฏิเสธอย่างเดียว และหลังจากนั้นจะมีเรื่องราวที่โศกเศร้าหรือดราม่าทำให้เราเห็นใจเขาตามมา แต่ขอให้คุณตั้งสติให้ได้อย่างเดียวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณกำลังสนทนาอยู่กับเขา มันไม่ใช่เป็นโลกจริง และมันไม่สามารถที่จะเกิดเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอย่าตกเป็นเหยื่อใครได้ง่ายๆ ถ้าเกิดยังไม่ได้เจอเจอพูดคุยหรือทำความรู้จักกันมากพอ เพราะว่าโลกนี้ไม่ใช่ละคร ชีวิตนี้คุณต้องไปต่อ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ